หาคนแบกครับเพิ่งกลับมาเล่นโอ้โหน่ารักมากชวนเลย
อืม
นี่เพื่อแกเลยนะ
อืมอืม
เฮ้ยมาแล้ว <coughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ <laughs> ครับผม เอานี่ไงมาแล้ว <coughs> ส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปก่อนเลย
โอเค
ปกติเพื่อนเล่นตรงไหนกันนะ
อ่าปกติเล่นปกติเล่นที่บ้านครับ
ไม่ใช่
<laughs> อ๋ออ๋อไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย มันกูกูด่าแล้วสัตว์
อย่านะอย่านะขอร้องขอร้องอย่าอย่าอย่า เราเราเน้นเฮฮาปกติลงมั่วครับ
โอ้ย
กี่ตัวนะ
ก็มันมีคน
เฮ้ยมันปาไฟ
กันที่นี่
เฮ้ยเบอร์สี่อยู่ไหนวะ
เฮ้ย ข้างล่าง
รอบสองฮะ
สองตัวสองตัว มันดักอยู่ในหลัง
Watch out!
แล้วก็อีกตัว หนึ่งอยู่ตรงนี้
Watch out!
หลังหลัง
เฮ้ยนี่นี่เจอเห็นแล้ว
ดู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  วิ่งใส่เบอร์หนึ่งแบบไม่สนอะไรเลยรู้ว่าเจ็บอะ
แม่ แมงมึงมึงสนข้างหลังมึงหน่อยก็ได้เฮ้ย โอ้โห
เป้าหมายชัดเจนมาก
มันแค้นมาก แสดงว่าไอ้นี่หิวน้ำอืม
Thank you.
อืมแคน
ฮะ
มันอยู่ชั้นไหนวะ
ชั้นนี้ชั้นนี้
Watch out!
โอเคโหแต่ตะกี้ฉันรักเธอนี่คิมิโนโตะเลยนะ กำลังเก่งรอเลยอะ โถ่เอ้ย
ขอโทษทีเราไม่ได้คิดอะเราไม่ได้คิดอะ
ก็คงต้องยอมจำนนกับคนไม่มีใจ ยอมจำลา
แล้วจะชนอ๋อนึกว่าเออครับ
ถ้าเรา เอาเฮ้ยขึ้นมาได้แล้วแก
เพื่อนอย่าว่าเราดี
เอออย่าว่าได้ปะ
เพื่อนยกกล่องขึ้นรถเลยปะ เปลี่ยนรถดีกว่า
อุ้ย
อ่าออกรถคันใหม่ครับ ไม่ทราบว่ามีโปรโมชั่นอะไรครับช่วงนี้
อ๋อ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ
รถอะไรวะเนี่ย
อืม
เออ
โอเค
อ๋อ
คือ ไออันอันนี้รถนี้มาจากเต็นท์มือสองปะดูดูทรงเฮี้ยนอยู่นะเฮี้ยนอยู่นะคันเนี้ย
มือหนึ่งครับประกันได้ชมได้ครับ
อื ม อืม
โอเค
อันนี้แม่ย่านางอยู่ไหมอ่ะหรือว่ากระเจิงไปแล้ว
เล่นทุกเสาร์อ่ะ เล่นทุกเสาร์อ่ะ
โอ้ยนี่ไงจริงด้วยเพื่อนต้นนั้น
โอ้ เจ็บ
โทษทีว่ะ
ทำได้เลยได้เลย
โดนอยู่โดนอยู่แต่ไม่ตายว่ะ แป๊บนึงนะเดี๋ยว
ตายตาย
สวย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  ในบ้านเป็นไงบ้างตายแล้วโอเคไปชุบได้เลย
ดูเลย
สวยอือหือเบอร์สี่เอาเก็บหมด
เบอร์ซี่อย่างตึงบอกเลย
มีคนโดด
เห็นเห็นแล้วมีคนโดดว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวชุบเพื่อนก่อนแล้วกัน เบอร์สี่มันโดนเคาะไปหลายทีแล้ว
วิ่งไปหาเบอร์สี่อะ
เบอร์สี่ระวังนะครับ ชิบหายแล้ว
เออยิงไม่โดน
Thank you.
ไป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 มันอยู่ไหนนะบ้านนู้นเหรอ
มาเล็กมาเล็ก
บ้านหน้า
เราไฟ
เสียงคนโดดนะเพื่อน
เราเพื่อน
เราไฟ แต่ไม่โดนไฟไฟโง่มากอันนี้ เฮ้ยเหมือนจะโดนมันเข้าไปโดนไฟเราทำไมอะงง
เข้าไปหลังบ้านมาเข้าไปหลังบ้าน
งงนะ มีมีอีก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 ตัว สวยงาม สวยครับสวยพวกเราแม่งโคตรทีมเวิร์กว่ะ
รถใครอ่ะ
เฮ้ยมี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 มอไซค์ อุ้ยเดี๋ยว มีมาใหม่มีมาใหม่ด้านบนด้านบนด้าน บน
Watch out!
อุ้ย สัตว์
นิ่งไว้เพื่อนนิ่งไว้นิ่งไว้
โอเค
นะโมนะโม นะโม เฮียระเบิดปะวะ
นะโม
Thank you.
โหของเขาดีจริงๆว่ะกุสามโก้ เออ
Help!
โอเค
บนเขา
สรุปมีชีวิตไม่ได้ใช้ มีน้ำเหี้ยอะไรวะ
เอาเฮ้ยใจเย็น เราเกิดมีชีวิตไว้สำรองก็ดีแล้วไง
ไม่ได้เวลาเวลาเวลาเรามีชีวิตอะมันจะแบบชอบเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้ชีวิตแต่พอแบบตอนไหนที่ไม่ได้ไปมีชีวิตอะไม่ตายอย่างไว
เพื่อนก็ออกไปเที่ยวไปปาร์ตี้ข้างนอกบ้างอาจจะได้ใช้ชีวิตมากขึ้น
อ๋อ
อืมอันนี้เป็นเทคนิค
โอเคงั้นออกก่อนนะเจอกันทุกคน
เดี๋ยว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 เล่น PUBG ก็เป็นการใช้ชีวิตอย่างหนึ่งอ่า
อ๋อโอ เค
มันเริ่มเริ่มขู่ออกแล้วว่ะแกเพื่อนเริ่มขู่จะออกแล้วว่ะ
<laughs> ไม่ก็เห็นเพื่อนบอกให้เขาไปใช้ชีวิตไง
เดี๋ยวผมว่ายไปเดี๋ยวผมว่ายไปครับพี่
โอเค สวยๆนะขอสวย
มันอยู่ใต้อ่ะมันอยู่ข้าง ใต้อ่ะ
ๆโอเคมาเลยมาเลยเอ้ยเหมือนอ้าวอะไรวะน่ะ ไอตัวนี้ใช่ไหมที่ยิงเพื่อนอ่ะใช่ปะเอาเพื่อนไปไหนอ่ะ
หนึ่งสองครับ ผม <laughs> ผมมันน็อกแล้วมันว่ายแรงไม่ได้อะครับผม
เอ้า เพื่อนเราลงไปข้างล่างไม่ได้เนี่ยมันยิงดัก
Watch out!
มึงใคร มึงเป็นไผ่
เฮ้ยขอขอเก็บกระสุนหน่อย
ตรงยาว
ไผ่ดิ
แกขอแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อน
เพื่อน เพื่อนข้างล่างข้างล่างข้างล่างข้าง
Watch out!
ได้ได้ได้เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไปได้ไหมตอนนี้ติดติดพัน
ล่างโดนไฟสองข้างล่างโดนไฟ
ได้เลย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 
นอนปั๊มยาอยู่นะ
โอเคโอเค
Watch out!
มัน
ยืนปั๊มยาอยู่สองตัว
ได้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 
มาแล้วมาแล้วเพื่อน
น็อกหมดสวย
ไป ไป
ดึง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  โอ้ย มันอยู่บนว่ะ
อ้าวพึกจำบึด
Marked a location.
เอาดึงฮึดจำบึกอะไรอ่ะอันนี้ไอชิบหายแล้วเน็ต
เออ
แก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 ถอยก่อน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 มาไกลๆก่อน
ก็จำเบิด
มันอยู่ตรงไหนหรอ
มันอยู่
ในหอคอยหรอ
ใช่ มาแล้วว่ะ
เราไม่เคยผิดหวัง
Thank you.
เราไม่ผิดหวังในตัวเพื่อนหรอก
แกมันวิ่งทางนี้ว่ะมาแล้ว อุ๊ย
กำลังไปครับผมกำลังไป
แม่งเอ้ย ลูกซอง แกระวังลูกซองนะมันอยู่ข้างหน้าเลย อุ๊ยชิบหายแล้ว
เออ
โอ้โห
ไปดีป่ะ
อุ๊ สัตว์
หลังเข้า
เราเราแยกได้นะ
เล่นที่อื่นกันบ้างงั้นอ่ะ
เดี๋ยวเราแยกย้ายไปที่อื่นก่อน
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอดึงเพื่อน
โดดไม่ถึงไง
ไม่ถึงไม่เป็นไรเราเราเดี๋ยวเรา reset ก่อนก็ได้
ดึงเลยดึงเลย
เดี๋ยวเรา reset
ดึงเลย
เบอร์สามกัดลิ้นเบอร์สามกัดลิ้นตัวเอง
เอ้ยอะไร
กัดลิ้นตัวเอง
กันลิ้นไม่ได้
เอามีปุ่มอยู่มองดีมองดูดีๆรูปมันเป็นเหมือนลิ้นอ่ะกดกัดเร็วกดกัด
I'm recalling a teammate.
มันจุบแล้วกะ
มันชุบแล้ว
ปล่อยมันปล่อยมันเดี๋ยวเรา
ตัวหนึ่ง
reset ก่อนเดี๋ยวเรา
Thanks.
reset ก่อน
ผมออกมาได้อะเดี๋ยวนี้บ้าสันดานนี่ขยับออกไปหรอก
เราอย่า
มาเร็วเบอร์หนึ่ง
โดนละผมโดนละ
เราอย่าเพิ่งไปที
มันไม่ชุบอ่ะเออมันไม่มันไม่ยิงอ่ะ
มาหานี่
เราอย่าเพิ่งไปทีละคน เบอร์สาม
คอนเทนเนอร์ฝั่งนู้นเออไอไอ ไอไอไอคอนคอนไอเออไอจนเออ
เดี๋ยวคอนเทนเนอร์ตัว เราเบอร์สามระวังนะ
เห็นตัวเห็นตัว เห็นตัวไอจนไอจนมาเลยเออ ของมันจริงเหรอ
ชาร์จเพื่อนชาร์จ
Awesome.
เออ
เฮ้ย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 โอ้โห
เออเออ
ฮะ กดมุมมองบุคคลที่หนึ่งไง
เออ
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
Watch out!
เอ
อื
Awesome.
อ
โทษที
อ
มุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วมันเป็นใจโลอ่ะไม่ชินเว้ยแม่งก็เลยอะไรก็ไม่รู้ แล้วอ่ะแล้วเธอไม่มีตี้อื่นบ้างเหรอแบบถ้าไม่ใช่ตี้แบบประจำอะไรเงี้ยเขาไปเก็บคอนกันแล้วเธอไม่เก็บอ่ะ
ก็เขาเก็บด้วยกันไงตีตีรอตีทุย
ถุย
ตีหลักกับตีรอง
อืมเขาเก็บด้วยกัน
ใช
แล้วทำไมเราไม่ไปเก็บกับเขาบ้างอ่ะเราไม่อยากคอนเหรอ
่ ไม่เดี๋ยวพี่เขาก็จะมาเก็บให้จ้างเก็บไม่มีเวลาเก็บหรอกทำงาน
เจ๊จ้างเก็บ เรทราคานี่เท่าไหร่
ใช่ พันเดียว
พันเดียวได้คอนเลย
ใช่ สำหรับคนรู้จักนะ
เอาเรื่อง
อืม อันนี้เธอชื่ออะไรนะเรารู้จักกันหรือยังรู้จักกันแล้วนี่
ไม่ ไม่หมายถึงพี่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 ชายเราอ่ะที่เล่นด้วยอะ
อ๋อ อ๋อโอเค
ใช่จ้างเขาเก็บจะจ้างเขาเก็บเราไม่ได้เก็บเองไง
ก็ก็ใช่แต่แต่ถ้าเราเป็นคนรู้จักเธอก็ หยอกหยอกหยอกเรา เราไม่จ้างหรอก
เพื่อมาเล่นเตาคุณถามหน่อย
เอ้ยแต่มันแบบหน่วงมากเลยอ่ะเพื่อน
หน่วงอะ Room thirty-nine
ใช่
มัน Room thirty-nine ว่ะ
หน่วงมาก
เฮ้ยมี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 
ดี
Room thirty-nine จริงด้วย
พูด
ทอม
Help! Help!
เฮ้ยมันเออ เออ
เราล้มคนแรกเลยเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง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 
เปิดเรื่อง
เออหลังหลังหลังโอ้ยไล่
มันวิ่งไล่อ่ะ
หาเก็บของมายังไงเนี่ย
ตลก
เออเราฝากมันทำไมวะมันมาสองคนด้วยนะเป็นดูโอ
โอ้โห มันมา นี่มันทอมกับแว่นใหญ่นี่หว่าแม่ง Room thirty-nine ไอ้สัส เดี๋ยวเราไปละ
โอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับที่มาเล่นด้วยกัน
โอเคค่ะทุกคน